แตกกอ แตกเครือ เราจะเก็บผักแล้วจะรื้อผักแล้ว เราจะรื้อก็ยังเก็บกินได้อยู่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าแม่ดา แฟมิลี่นะคะ เช้านี้แม่ดาจะทำเมนู เอาตะไคร้ก่อนนะคะ โอ้ยตะไคร้กำลังงามเลยนะ หักเอาเนาะ แล้วก็เก็บเอาสลัดหนึ่งกอนะคะ แค่นี้ก็กินไม่หมดแล้ว มะเขือนะคะ นี่ มะเขือจากต้นของเราได้3ลูกพอดี อึ๊บ มาเราเก็บหอมนะคะ ไปใส่ยำ อู้ได้หัวใหญ่พอดีเลยนะคะ หอมแล้วก็ผักชีหอม สัก3ยอด พอ ได้แล้วนะคะ อุปกรณ์ ผักก็สุกเรียบร้อย ผักของเราสุกเรียบร้อย เสียดายไม่มีไข่ต้มเนาะ สดๆจากสวน มาเราจะยำปลากระป๋อง นี่ปลากระป๋องของเรานะคะ ซื้อปลากระป๋องมาไว้แล้วเนาะ นี่ปลากระป๋องลงไป อย่าพึ่งนะลูก อย่าพึ่ง แล้วก็เราก็จะหั่นมะเขือเทศนะคะ อันนี้หั่นไม่ใหญ่นะ เพิ่มสีสันลงไป ความจริงเขาใส่มะเขือเทศแล้วแต่เราใส่อีกนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันเนาะ ให้น่ารับประทานยิ่งขึ้นเพื่อสุขภาพนะ เน้น เน้นเพื่อสุขภาพ แล้วก็นี่ สมุนไพรล้วนๆนะคะ เราต้องเอาแก่นออกนะ ที่มันแก่ๆนะ แก่นข้างในนี่มันจะขม เราก็เอาออก แล้วก็หั่นเป็นฝอยๆ ถ้ามันแก่เราก็ไม่เอานะคะ เราจะเอาแต่อ่อนๆเนี่ยเราก็เอาออกนะคะ แกะออก แล้วก็เอาแก่นออกให้หมด ให้เหลือแต่อ่อนเนื้ออ่อนๆ แล้วก็มีนี่ค่ะ หอมแดงนะคะ หอมแดงที่เราปลูกไว้นะคะ อุ้ยหัวใหญ่มากเลยเนาะ หัวใหญ่มากเลยนะ หอมแดง นี่เราก็ หั่นใส่แบบนี้นะคะ หอมแดงเนาะ โอ้ หัวหนึ่งพอดีเลยนะนี่ สดๆเลยนะ แล้วก็พริกนะคะ อุ้ยพริกของเรา พริกสดหมดนะคะ ใช้พริกแห้งมันจะไม่ดีเลยนะ เนาะ ความจริงพริกสดดีที่สุด แต่ว่าเราไม่มีจำเป็นนะคะ ไม่มีทางเลือก ไม่มีทางเลือกก็เลยใช้พริกแห้งนี่แหละ ความจริงพริกแห้งก็น่าจะเป็นพริกที่คั่วสุกแล้ว แต่ว่าอันนี้ไม่ทันแล้วค่ะ เพราะว่าแม่ดาต้องรีบพาน้องจำปาไปหาหมอเนาะลูกเนาะน้องหิวบ่ลูก ฮะ หนูหิวแล้วแม่ เพราะว่าหมอให้งดน้ำงดอาหารนะคะ ก็เลยไม่ทันแล้วรีบ ใช้พริกแห้งมันนี่แหละ แล้วก็น้ำปลานะคะ สักนิดนะ ไม่ต้องเยอะเค็ม ก็คงจะไม่ต้องปรุงรสอื่นแล้วนะคะ คนนะคะ นี่ มันก็จะน่ากินมากเลยนะ ยำปลากระป๋อง แล้วก็แตงนะคะ แล้วก็ผักลวกนะคะ ผักลวกแต่เขียวๆนะ แต่ว่า นิ่มนะนี่ นิ่มสุกนะคะ อย่างดี แล้วก็ สลัดนะคะ เก็บจากสวนอย่างเล็กอย่างละน้อย แล้วก็มะเขือนะคะ มะเขือที่เราปลูกเองนั่นแหละค่ะ เนาะ หิวแล้วเหรอลูก ไม่ให้อาหาร แม่ไม่ให้อาหาร หมอให้งดน้ำงดอาหาร เพราะว่าหนูจะไปทำหมันนะคะ ส่วนมะเขือนะคะ สดๆจากต้นเลยนะ กรอบมากเลย ส่วนผักกาดหอม เมนูง่ายๆวันนี้ รีบกินแล้วก็รีบไป จำปาหิวแล้ว มะเขือเทศแล้วก็ต้นหอม ลืมใส่กระเทียม ต้องมีกระเทียมด้วย ยังขาดมะนาว เราต้องมีมะนาวใส่ เน้นๆสุขภาพนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ ปลากป๋อง